ไหนหันมาดูสิ โอ้โห สวัสดีตอนเช้าตอนแปดโมงค่ะ มารดน้ำผัก ผักปลังนะคะ ต้นตะไคร้ผักแพรวค่ะ และนี่ก็เป็นใบบัวบกนะคะ ทั้งกระบะเลย เยอะมาก ก็มีคนมาถามรถเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าพริกเนี่ยปลูกที่เมืองไทยได้ไหมก็ปลูกได้นะคะ เพราะว่าเวลารถกลับไปเมืองไทยอ่ะรถก็เอาไปแจกทุกครั้งเลยนะ ปลูกได้ค่ะ ปลูกไปเลยแล้วพริกชนิดเนี้ยมันไม่เผ็ดนะคะ มันเป็นชนิดหวานค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยเนื้อมันจะนุ่มๆนะคะ ที่ดูแลรักษามันนะคะ อย่าปล่อยให้ใบมันเยอะมากนะคะ พยายามเด็ดใบมันทิ้ง มันจะได้ออกดอกเร็วๆ แล้วก็บ้านเราอากาศดีเหมาะกับการปลูกพริกที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอะที่รถเพาะนะ ถ้ารถมีเวลาอยู่เมืองไทยนะคะ รถก็คงเพาะขายไปแล้วค่ะ ปลูกขายได้ได้พริกทอดขายด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่าตอนนั้นรถกลับไปอยู่สามเดือนนะคะ รถก็ยังปลูกขายอยู่นะ ขายต้นละสิบบาทเองค่ะ ลองหาปลูกกันดูนะคะ อยู่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอากาศนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนอยู่แล้วนะคะ แล้วบ้านเราอากาศดีที่สุดค่ะสำหรับปลูกพริกเนี่ย เพียงแต่ว่าบ้านเรามันร้อนมากใช่ป่ะ เราก็ปลูกในร่ม เราก็ดูแลใส่ปุ๋ยรถก็เหมือนกันนะคะ ใส่ปุ๋ยไป เด็ดใบมันเรื่อยๆ เพราะว่าตอนที่รถปลูกตอนมันยังเล็กๆอ่ะ รถก็พยายามลูดใบมันนะคะ ลูดลูดมันทิ้งไป เนี่ยเห็นไหม ดูสิคะ รถไม่เก็บทุกวันได้ไงอ่ะ <laughs> ว่าพริกดกนะคะ ต้นหญ้านี่ก็โอ้โหเยอะจริงๆค่ะ ถางจะไม่ไหวเลย โอ้โหเยอะจริง โอ้ร่วงอยู่อันนึง โอ้ย อยากกลับไปเมืองไทยแล้วปลูกแบบนี้จังเลยนะ ปลูกให้ได้แบบนี้นะ โอ้ย เยอะมาก เดี๋ยวไปแบ่งให้ป้า โอ้ยดูดิต้นนี้มันโดนล้มเนี่ยนะ ล้มเลย แต่ก็ดกค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เก็บพริกอิตาลีแล้วนะคะ นี่ สวยมากเลย กำลังออก กำลังออก โอ้ย จริงๆก็น่าจะเก็บไปได้แล้วนะเนี่ย ดูสิคะ โอ้ย อุ้ย หลุดมาหนึ่งอันเลย ตายแล้ว ไปทำกับข้าวซะเลย พริกหวานยักษ์ด้วยนะคะ นี่กำลังออกเลยนะ โอ้ย ดกมาก นี่เห็นไหมคะ โอ้ย นี่ด้วย นี่ด้วยกำลังออกเลยค่ะ นี่ลูกเล็กๆอยู่เลยนะ ตะติงนง อุ้ย ดกดกดก ลมที่ว่ารถมันแรงนะ ดูดิคะ พริก พริกหนุ่มอะค่ะ หักไปหมดเลย หักหลายต้นแล้วนะคะพริกหนุ่มนะห้าหกต้นแล้วนะแล้วดกมากด้วยดูสิคะเนี่ยโอ้โห ดกจริงๆเนี่ยอันนี้คือพริกหนุ่มทั้งหมดเลยนะคะดูต้นมันล้มหมดเลยอ่ะ โอ้ย เสียดายดูสิคะ โอ้กำลังงามเลยอ่ะ ดูดิ หลายต้นเลยเนี่ย มะระขี้นกนะคะออกมาแล้วนี่กำลังน่ากินเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่ปลูกมะเขือเปราะค่ะกำลังรดน้ำเลย งามงาม นั่นจะเป็นคะน้านะคะ ฝั่งนี้นะคะออกดอกมาเยอะเลยต้นใหญ่แล้วค่ะนี่หัวดอก ฮ่าฮ่า เมื่อไหร่จะเห็นลูกสักทีเนี่ยอยากเห็นแย่แล้วช่วงเวลาที่ได้ดูแลผักเนี่ยก็มีความสุขอีกแบบนึงนะคะ เห็นเขาเจริญเติบโตดีค่ะก็ดีใจนะเราก็จะได้กินค่ะพริกเผ็ดของสเปนนะคะรสไม่แน่ใจนะว่าระดับไหนน่าจะระดับสี่หรือระดับสามนี่แหละ ดูสิคะ <laughs> เหมือนพริกของญี่ปุ่นนะเนาะ ญี่ปุ่นของเกาหลี แล้วก็ดกด้วยนะ <laughs> สนามหญ้าที่บ้านแห้งแล้วค่ะสีไม่สวยเลย เดี๋ยวเอาพริกหนุ่มมาดองค่ะแล้วพริกสเปนเนี่ยก็จะแบ่งไปให้ญาติๆนะคะมากินข้าวเช้ากันค่ะอาหารง่ายๆของเมื่อวานนะคะต้มถั่วเลนติสค่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้ดองค่ะพริกนี้นะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ดองน้ำส้มสายชูใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ที่นี่เขาจะดองแล้วก็เอามากินมาแต่งอาหารอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ยเม็ดใหญ่ๆนะ จะได้นะคะเนี่ยมันยังออกได้อีกเยอะมากเลยนะเนี่ย ก็ได้อยู่นะคะใส่ขวดโหลเล็กๆกันนะ ตอนนี้ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะลูซี่ก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะรถมีนวดค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันนี่แหละค่ะบอกขอมานวดหน่อยปวดหลังมากเลย
Una de chipirones, una ensalada y media de zorza. Yo creo que está bien, ¿no? Dímelo. Petrocito. Mira, Petrocito.
วันนี้ก็ได้ออกมากินข้าวนอกบ้านแล้วนะคะที่ทะเลนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปทะเลนะคะเพราะว่าน้ำมันลงตอนประมาณบ่ายสามโมงได้ค่ะ มันก็เลยเออไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วแฟนเราอาจจะต้องไปทำงานใช่ไหมก็เลยเออกินข้าวเสร็จแล้วกลับบ้านเลยดีกว่า โอ้ยองุ่นปีนี้ดกจริงค่ะนี่ เริ่มสุกแล้วนะ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกินกันอืม เปรี้ยว ยังเปรี้ยวอยู่เลยมันเต่งตึงมากเลยค่ะ อืม
Ah, vaya.
ลูซี่หนาวไหมลูก อืม
El huevo no, ¿eh? El huevo para después. ¿A dónde vas?
ไปไหนคะ
El plato de Lucía. La servilleta de Lucía.
Muy bien, muy, muy bien. Mm, ya, ya, ya sé, seguro. ¿Sabes qué? ¿Qué, qué es? Eh, hoy, mañana, mañana. Mm. Cebolla, tomate.
จะไปไหนคะ จะไปไหน ไม่เอาลูซี่ไปคนเดียวแม่ไม่ไปด้วยแม่กินข้าวอยู่ หนูก็บอกโคเซ่สิโคเซ่ไอศครีม un helado ไป โอเคไป ไหนหันดูสิ โอ้โห ไปบอกโคเซ่ un helado Más, más. Fuerte más. อืมเดี๋ยวเขาทำนั่นนะ Fuerte. Un poquito más. โอเค วันนี้ก็กินข้าวกันอย่างอร่อยค่ะ แน่นเลย ก็กลับบ้านกันแล้วค่ะ
¿Qué pasó?
ส่วนคุณสามีก็ไปทำงานค่ะ เข้างานตอนบ่ายสองโมง เราก็กลับ บ้านกันนะคะ
Chico, pero le faltan las piernas.
แล้วคลิป นี้ลดไฟกันก่อนแล้วกันนะ
A ver, déjame en paz, mira.
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ